ทศชาติชาดก เรื่อง มโหสถบัณฑิต ผู้ยิ่งด้วยปัญญาบารมี ตอนที่ 89 จากตอนที่แล้ว มโหสถบัณฑิตเห็นว่าพระเจ้าวิเทหราช ทรงตั้งพระทัยสดับคำทูลของตนอยู่ จึงได้กราบทูลต่อไปว่า พระราชาพระองค์ใดนะ ทรงพิจารณาก่อน แล้วจึงทรงบำเพ็ญราชกิจ พระเกียรติคุณของพระราชาพระองค์นั้น ย่อมรุ่งเรืองแผ่ไพศาลพระพุทธเจ้าค่ะ พระเจ้าวิเทหราช ทรงโสมนัสในคำกราบทูลของมโหสถ ได้พระราชทานสาธุการแล้ว ก็ทรงระลึกถึงปัญหาของเทวดาขึ้นมาได้ จึงตรัสว่า พ่อมหาบัณฑิต บัดนี้ก็ถึงเวลาที่เธอน่ะ จะต้องแก้ปัญหาของเทวดาแล้ว ขอเชิญเธอเปลื้องปริศนาอันยากยิ่งในบัดนี้เถิด ครั้นแล้วท้าวเธอ ก็ทรงเชิญมโหสถบัณฑิต ให้นั่งเหนือพระราชบัลลังก์ภายใต้พระมหาเศวตฉัตร ส่วนพระองค์ก็เสด็จประทับ เหนือพระราชอาสน์ซึ่งต่ำกว่า แล้วตรัสถามปัญหาข้อที่หนึ่งว่า บุคคลผู้ทำร้ายร่างกายผู้อื่น ทั้งถีบเตะทุบตี แต่กลับเป็นที่รักของผู้ที่ตนทำร้าย บุคคลที่ว่านี้น่ะคือใคร จบเนื้อความของปัญหา มโหสถบัณฑิตก็เห็นเขาเงื่อนชัดแจ้งด้วยปัญญา ได้ทูลตอบว่า บุคคลผู้ทำร้ายผู้อื่นนั้น คือทารกน้อย ที่นอนบนตักของมารดา ซึ่งบางคราวก็เล่นหัวถึงผม กระทั่งชกต่อยถีบเตะมารดาด้วยความไร้เดียงสา แต่กลับเป็นที่รักของมารดาอย่างสุดหัวใจ จบคำพยากรณ์ พระเจ้าวิเทหราชก็ทรงเข้าพระทัย แม้เทวดาตนนั้น ก็มาปรากฏกายให้สาธุการ ต่อจากนั้น ท้าวเธอจึงตรัสถามเทวปัญหาข้อที่สองสืบไปว่า บุคคลผู้ทั้งด่าทั้งแช่งผู้อื่น ตามที่ตนชอบใจ แต่กลับไม่ต้องการให้ผู้ที่ตนแช่ง ต้องประสบผลร้ายไปตามนั้นเลย บุคคลที่ว่านั้นน่ะคือใคร มโหสถบัณฑิต สดับปัญหาข้อที่สองจบ ก็เห็นเรื่องราวที่มาของปัญหานั้น อย่างแจ่มแจ้ง ไม่มีอะไรปิดบังได้ ดุจคบเพลิงถูกจุดขึ้นในที่มืด จึงได้ทูลแก้ปริศนานั้นสืบไปว่า ขอเดชะมหาราชเจ้า ก็ในเวลาที่มารดาใช้บุตรวัยเจ็ดแปดขวบ ให้ไปทำกิจการงานอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นต้นว่า ให้ไปไร่ไปนา หรือไปร้านตลาด แทนที่หนูน้อยน่ะจะไปทันที กลับเกี่ยงงอนว่า ต้องให้ขนมหนูกินก่อนหนูถึงจะไป ครั้นมารดาหยิบขนมส่งให้ลูกตามที่ขอน่ะ หนูน้อยรับมากิน แล้วก็ไปเล่นซนกับพวกเพื่อนๆ ไม่ยอมทำตามที่สั่ง เมื่อมารดาบังคับหนักเข้า ลูกก็เถียงว่า แม่น่ะนั่งอยู่ในเรือนสบายๆ แต่จะให้หนูไปตากแดดร้อนจะตายไป หนูจะไปได้อย่างไรล่ะ มารดาถูกลูกในไส้เถียงเข้าอย่างนั้น ก็โกรธเคืองด่าว่า หน่อยแน่เจ้าลูกบังเกิดเกล้า เอ็งมาหลอกกินขนมข้าแล้วก็ไม่ไปน่ะ หนูน้อยเห็นเป็นเรื่องขบขันที่หลอกมารดาของตัวได้ จึงแกล้งยกมือบ้าง ทำปากแบะแสยะยิ้มบ้าง เพื่อล้อมารดา แล้วก็วิ่งหนีเตลิดไปซะ มารดาเห็นบุตรทำท่าหลอกอย่างนั้นก็ยิ่งเดือดดาล คว้าไม้เรียววิ่งไล่กวด เมื่อไล่ไม่ทัน ก็ร้องตะโกนด่าทอแช่งชักหักกระดูกไปต่างๆนานา แต่ถึงมารดาจะก่นด่าว่าร้ายลูกสักเพียงใดเนี่ย ถึงขนาดสาปแช่งให้ไปตายก็ตามทีเถิด แต่คำด่าเหล่านั้นก็เป็นแต่เพียงปาก ใจจริงของมารดาน่ะ กลับไม่ปรารถนาจะให้เป็นไปตามนั้นเลย นางไม่ต้องการให้มีอันตรายใดๆแม้เล็กน้อย มากล้ำกรายลูกของตนเลย มโหสถบัณฑิตพักครู่หนึ่ง พลางสังเกตดูพระเจ้าวิเทหราช ก็ทราบว่า ท้าวเธอทรงสดับเรื่องนี้ ด้วยความสนพระทัยยิ่งนัก บางช่วงเท้าเธอถึงกับทรงพระสวนออกมาเบาๆ ด้วยความเบิกบานพระหฤทัย จากนั้นมโหสถบัณฑิต จึงทูลเนื้อความต่อไปว่า ฝ่ายเจ้าหนูน้อยน่ะได้หนีไปเที่ยวเล่นกับเพื่อนๆตลอดวัน ครั้นตกเย็นก็ไม่กล้ากลับเข้าบ้าน เพราะกลัวมารดาจะลงโทษดุด่าเฆี่ยนตี ก็เลยเตลิดหนีไปอยู่ที่อื่น บิดามารดาของเจ้าหนูน้อยนั้นเล่า ต่างก็เฝ้ารอคอยด้วยความเป็นห่วงเป็นใย มองดูต้นทางว่า เมื่อไหร่หนอลูกรักนะ จึงจะกลับมาสักที แต่ครั้นยังไม่เห็นหน้าลูก ใจของบิดามารดาก็เต็มไปด้วยความโศก ครวญคร่ำรำพันอยู่ว่า โธ่เอ๋ยเจ้าลูกรัก เจ้าไปอยู่ที่ไหนกัน ป่านชะนี้เจ้าไม่หิวแย่หรือ จะลำบากอย่างไรก็ไม่รู้ แล้วบิดามารดาก็เที่ยวพากันออกตามหา พอเจอลูกเท่านั้น ด้วยอำนาจแห่งความรักและห่วงใยลูก บิดาจึงตรงเข้าสวมกอดจูบจอมถนอมเกล้า ฝ่ายมารดา ก็อุ้มลูกน้อยไว้ด้วยมือทั้งสอง พลางปลุกปลอบลูกน้อยด้วยวาจาอ่อนหวาน รำพันถึงลูกผู้เป็นแก้วตาดวงใจ ราวกับไม่ปรารถนาจะให้พรากไป จากอ้อมอกของนาง ครั้นแล้วก็ยิ่งเพิ่มพูนความรัก ในตัวลูกมากขึ้นไปอีก ข้าแต่มหาราชเจ้า ธรรมดาว่าผู้เป็นบิดามารดาน่ะ ถึงแม้ในเวลาโกรธ จะด่าว่าลูก แต่ก็เป็นไปด้วยความรักและปรารถนาดี ยิ่งด่ายิ่งแช่ง ก็ยิ่งรักลูกมากขึ้นเป็นทัพทวี เพราะเหตุนี้แล เทวดาองค์นั้น จึงกล่าวว่า ผู้ถูกด่าชื่อว่าเป็นที่รักของผู้ด่า พระพุทธเจ้าข้า ภายหลังจากที่มโหสถบัณฑิต ได้พยากรณ์เทวปัญหานั้นจบลง อารักขเทวดาตนนั้น ก็ออกมาปรากฏกายให้สาธุการก้องกังวาน เหมือนเช่นครั้งแรก แม้พระเจ้าวิเทหราช ก็ทรงบูชามโหสถบัณฑิต ด้วยพวงบุปชาติ ด้วยพระหฤทัยโสมนัสยินดี ครั้นแล้วท้าวเธอ ก็ทรงนำเทวดาปัญหาข้อที่สาม มาตรัสถามต่อไปว่า บุคคลใดกล่าวตู่กันด้วยคำไม่จริง ต่างก็โต้เถียงกันด้วยวาจาเหลาะแหละ แต่สุดท้ายน่ะกลับเป็นที่รักของกันและกัน เธอมีความเห็นว่า บุคคลที่ว่านั้นน่ะเป็นใคร เมื่อพระราชาตรัสปัญหาจบลง มโหสถบัณฑิต ก็รีบทูลแก้ปัญหานั้นในทันทีว่า ขอเดชะใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปัญหาข้อนี้น่ะ ไม่ยากเลยพระพุทธเจ้าค่ะ ขอพระองค์โปรดทรงสดับคำพยากรณ์ของข้าพระพุทธเจ้า ในบัดนี้เถิดพระพุทธเจ้าค่ะ ครั้นแล้วมโหสถบัณฑิต จึงทูลว่า เมื่อใด ชายหญิงที่เป็นคู่สามีภรรยากัน ได้อยู่ด้วยกันในที่ส่วนตัว ต่างก็จะพากันแสดงความรักใคร่สิเนหากัน ตามวิสัยโลก หยอกเย้ากันบ้าง เล่นหัวกันบ้าง กล่าวตู่กันบ้าง ซึ่งล้วนแต่เป็นถ้อยคำไม่จริง ฝ่ายชายผู้เป็นสามี ก็สัพยอกภรรยาของตัวว่า เธอน่ะคงไม่รักฉันแล้ว อยู่ด้วยกันไม่นาน ความรักที่เธอเคยมอบให้ฉันน่ะ ก็พลันจืดจาง เธอช่างไม่มีเยื่อใยในตัวฉันบ้างเลย ไฉนเธอน่ะ จึงเหินห่างจากฉันไปซะ สงสัยว่าเธอน่ะ คงปันความรักให้กับชายอื่นแน่เลย เธอช่างไม่นึกถึงความหลังครั้งก่อนบ้าง เมื่อตอนที่พบกับฉันใหม่ๆน่ะ เธอเคยบอกว่ารัก เคยให้สัญญาว่า จะรักฉันคนเดียวตลอดไปไม่เปลี่ยนแปลง แต่ผ่านไปไม่กี่คืนเนี่ย เธอก็มาเปลี่ยนแปลงเป็นอื่นไปเสียแล้วหรือนี่ แต่แม้ทั้งสองจะกล่าวตู่กัน ให้ร้ายกันและกันเพียงไร ในใจกลับบังเกิดความรักต่อกันมากยิ่งขึ้น นี่แหละเป็นเรื่องธรรมดาตามวิสัยโลก ที่เมื่อเกิดความรักกันแล้ว ก็ไม่มีอะไรที่จะเป็นปัญหา มาขวางกั้นความรักนั้นได้ จะคิดหาทางให้สมหวังในความรักเพียงประการเดียว ส่วนว่าปัญหาข้อที่สี่นะ มโหสถบัณฑิตจะเฉลยอย่างไร โปรดติดตามตอนต่อไป